สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้ครูฝ้ายก็เลยจะพาเด็กๆไปรู้จักวิธีการข้ามถนนให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ จะมีวิธีการยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก่อนข้ามถนนทุกครั้งต้องหยุดที่บนทางเท้าหรือขอบถนน มองขวา ซ้าย และหันกลับมามองทางขวาอีกครั้ง ให้แน่ใจว่าไม่มีรถกำลังแล่นมาจึงข้ามได้ ให้ข้ามอย่างรวดเร็ว ระมัดระวัง และอย่าวิ่งเล่นระหว่างข้ามถนน
และการข้ามถนนโดยใช้การข้ามสะพานลอย ซึ่งเป็นการข้ามถนนที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักวิธีการข้ามถนนอย่างปลอดภัยกันไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตนเอง เวลาข้ามถนนต้องข้ามกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะ ไม่ข้ามคนเดียวเด็ดขาด ไว้เจอกันใหม่วันเปิดเทอมค่ะ บ๊ายบายค่ะ